ประเทศจีนล่มสลายมาตั้งแต่ปี 1900 กองทัพ 8 ชาติเข้าไปปล้นปักกิ่งนะทหารจีนมีเป็นล้านนะครับ แต่ว่าทำไมไม่สามารถสู้อะไรได้ แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงสูงสุดของการปกครองจีนก็คือก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับ 2 จะท้าทายมหาอำนาจอันดับ 1 แล้วเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมครับ เชื้อสายจีนเราจะเอาชนะพวกที่เป็นฝรั่งได้ คนเราเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกันนะไม่มีใครเหนือกว่าใครแล้วครับ เรามามองสิ่งที่เรียกว่าจีน100 ปีหน่อยหนึ่งไหม ประเทศจีนล่มสลายมาตั้งแต่ปี 1900 โดยประมาณนะครับ ล่มสลายยังไงก็คือโดน 8 ชาติตะวันตกลุกลานนะครับมันมีประวัติเรื่องนี้จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเพื่อเป็นอุทาหรณ์ของคนนะฮะว่าประเทศจีนมีการล่มสลายของ ราชวงศ์ชิงก่อนหน้านั้น 10 ปีนะฮะมีการโดนบุกปล้นโดย 8 ชาติตะวันตกนะฮะซึ่งเป็นเขาเรียกว่า Force of Eight Nation Alliance ซึ่งเป็นประเทศที่เรียกว่ากองกำลัง 8 ชาตินะฮะประกอบด้วยอังกฤษสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย อินเดีย เยอรมัน ฝรั่งเศส ออสเตรีย ฮังการี อิตาลี แล้วก็ญี่ปุ่นนะตามภาพที่แสดงให้เห็นนะเราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า กองทัพ 8 ชาติเข้าไปปล้นปักกิ่งนะและปล้นเอาไปหลายอย่างมากเลยที่ปล้นไป ในภาพนะฮะก็คือว่าใช้กองกำลังลุกลาน 51,755 คนไม่มากเลยนะครับกองกำลังแค่ 50,000 นะ ทหารจีนมีเป็นล้านนะครับแต่ว่าทำไมไม่สามารถสู้อะไรได้ อย่าลืมนะครับว่าราชวงศ์ชิงอ่อนแอมากนะครับ และ ทหารที่ดูแลกรุงปักกิ่งก็อาจจะมีสักแสนนะผมว่าแต่แสนหนึ่งนี่ไม่มีการรวมตัวกันเลยต่างคนต่างอยู่ และใช้อาวุธโบราณมีดดาบอะไรเนี่ย เจอทหารที่ใช้ปืนก็จบเฮกันหมดแล้วครับ สงคราม8ชาตินี่เรียกว่าปากัว เหวียนจินนะฮะในปี 1900 เนี่ยคือสงครามแห่งความอัปยศของจีนนะครับ ในประวัติศาสตร์ครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกอัปยศที่สุดจากการที่ถูกกองทัพ 8 ชาติสหรัฐอเมริกาอังกฤษเยอรมันญี่ปุ่น รัสเซียฝรั่งเศส อิตาลีออสเตรียฮังการีเนี่ยรุมกระหน่ำซ้ำเติมนะฮะในวันที่ 14 สิงหาคม 1900 เนี่ยซูสีไทเฮาและฮ่องเต้หนีไปอยู่ที่ซีอานปล่อยให้หลี่หงจางเป็นคนเจรจากองพันธมิตร 8 ชาติ ถูกปล้นไปทั้งหมด มากมายนะฮะไม่อยากจะขนานับก็คือพระพุทธรูป 3,000 องค์ที่ปิดทองคำวัตถุโบราณ 1,400 ชิ้น รูปปั้นหล่อบอล 4,300 ชิ้นในวัดทรงจู แล้วก็มีกระถางทองแดงที่ถูกลอกทองคำออกไปนะฮะอย่าลืมนะครับว่า ใครที่มาปล้นจีนตอนนั้นนะก็คืออยากจะย้อนรอยประวัติศาสตร์นิดหนึ่งคือว่าประเทศจีน ในรอบหลายพันปีนี้ก็มีปัญหาพวกนี้มากมาย ผมยกตัวอย่างทั้ง3เคสแล้วกันเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ เคสที่1นะครับเป็นเคสที่น่าสนใจก็คือว่าเคสที่เรียกว่าซ่งหนูครับผมอยากจะพูด ประวัติศาสตร์ซ่งหนูนิดนึงให้ทุกคนรับรู้ด้วยว่า3ครั้งที่ผมจะเล่าให้ฟังคือชนป่าเถื่อน นะชนป่าเถื่อนที่เรียกว่าคนที่อยู่นอกด่านเนี่ยประเทศจีนนี่ประวัติศาสตร์ก็คือคนที่อยู่ในด่านก็คือจงหยวนเนี่ยเขาเรียกว่าจงกัวมาจากคำว่าจงหยวนนี่แหละครับ เป็นประเทศที่มีการทำเกษตรกรรมเป็น หลักในการเลี้ยงชีพนะครับส่วนคนที่อยู่นอกด่านก็จะเป็นพวกที่ใช้ปศุสัตว์อยู่ชนเผ่าเร่ร่อนนะครับที่มีกลุ่มที่เรียกว่าหลากหลายกลุ่มมากเป็นร้อยๆกลุ่มนะเราจะเรียกง่ายๆว่าพวกนี้ว่าเราก็ซ่งหนูครับซ่งหนูนี่ไม่ใช่เป็นหนูนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนูนะครับมันเป็นความหมายที่เรียกคนเหมือนกับว่าคนป่าเถื่อนแล้วกันนะฮะเป็นชนชาติที่มีความป่าเถื่อนไร้อารยธรรมอยู่นอกด่านนะฮะ มีเป็น10ล้านนะครับไม่ได้มี10คนนะครับมีเป็น10ล้านคนนะ กระจายกันอยู่ทั่วไปหมดเลยฮะบริเวณมันใหญ่มากเลยนะครับมันไม่ใช่บริเวณเล็กๆนะฮะในประชากรเป็น10ล้านเนี่ยเขาก็มี หลายร้อยเผ่าครับแต่มีเผ่าที่แข็งแรงนะครับที่มารวบรวมอาณาจักรได้ที่เรียกว่า จักรพรรดิม่อตู้นะครับปี 2304 ปีก่อนคริสตกาลนะครับได้รวบรวมกำลังพล 300,000 คนนะครับ เข้ามาบุกจงหยวนนะครับแล้วมาเจอกับจักรพรรดิหลิวปังครับหลิวปังได้ชนะศึกฮั่นฉู่นะครับที่รวบรวมอาณาจักรขึ้นมาเป็นราชวงศ์ฮั่นได้แล้วซ่งหนูก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาต้องไปปราบนะครับเพราะว่าเป็นตัวทำลายชายแดนตลอดเวลานะมาปล้นคนฮั่นตลอดเวลาเขาก็เลยยกทัพไปเพื่อจะปราบซ่งหนูไปเจอกับ จักรพรรดิคนใหม่ที่ขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าชางยีครับชางยีนี่คือตำแหน่งผู้นำของชนเผ่าเร่ร่อนทั้งหมดนะที่เรียกว่าม่อตู้นี่ครับม่อตู้เนี่ยเก่งมากครับเอาชนะหลิวปังได้ครับจับหลิวปังเป็นตัวประกันเลยครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและโชคดีมากนะครับที่ ม่อตู้ไม่ได้สนใจจะมายึด ราชวงศ์ฮั่นนะครับแต่ว่าสนใจที่จะจับตัวหลิวปังเป็นตัวประกันและเจรจาครับเจรจาที่จะทำให้ราชวงศ์ฮั่นอยู่ในอำนาจของซ่งหนูครับไม่น่าเชื่อนะครับก็คือชนเผ่าป่าเถื่อนที่สามารถควบคุมถึงจักรพรรดิของจีนได้หลิวปังนี่ไม่ธรรมดานะครับหลิวปังเป็นคนที่รบเก่งมากนะครับแต่ก็ยังพ่ายแพ้กับม่อตู้ครับสิ่งที่เรียกว่าความอัปยศครั้งยิ่งใหญ่ของหลิวปังที่เป็นปันแพ้ศึกครั้งแรกนะครับแต่เขาก็ฉลาดพอที่จะไม่ได้พ่ายทั้งหมดนะครับเขาสามารถกลับมาได้นะครับโดยการที่ยอมแลกเปลี่ยน คือทำความเป็นมิตรกับซ่งหนูครับหลิวปังเก่งแบบนี้แหละครับเขาถึงเป็นจักรพรรดิได้เขาสามารถเอาตัวรอดได้โดยการ สงบศึกกับซ่งหนูโดยการยอมสวามิภักดิ์ครับให้ซ่งหนูเอาอะไรก็ได้ครับที่ต้องการเพียงแต่ว่าเขาสามารถรอดกลับมาได้แล้วยกทุกอย่างบางอย่างที่ซ่งหนูต้องการให้ไปแล้วก็จะเจรจาไม่พยายามรบกันอีกโดยการส่งบรรณาการไปให้ซ่งหนูครับซ่งหนูต้องการเรียกร้องอะไรก็จะได้ตามนั้นนี่คือความอัปยศที่สุดของราชวงศ์ฮั่นนะครับและอีกประมาณ100 ปีถัดมานะครับเขาถึงจะปลดแอกซ่งหนูออกไปได้โดยฮั่นอูตี้ครับ ที่เป็นเหลนของราชวงศ์ฮั่นนะครับมาจัดการซ่งหนูทั้งหมดครับทั้งขบวนเลยครับจนเอาชนะพวกชนเผ่าป่าเถื่อนได้ประวัติศาสตร์ก็เขียนไว้คนจีนก็รู้อยู่แล้วเหมือนผมก็เรียนประวัติศาสตร์มาก็รู้อยู่แล้วว่าเราถูกชนเผ่าป่าเถื่อนลุกรานมาหลายครั้งหลายคราในประวัติศาสตร์นะครับครั้งต่อไปก็คือมองโกครับมองโกนี่เมื่อ700กว่าปีก่อนนะครับก็กุบไบข่านเจงกิสข่านเราก็ย่อๆเลยครับทุกคนเรื่องรู้เรื่องนี้อยู่แล้วก็มายึดประเทศจีนได้100ปีครับ100ปีแห่งความอพยพของราชวงศ์ซองที่โดนทำลายไปหมดนะครับก็เลยมีราชวงศ์หมิงขึ้นมากอบกู้แผ่นดินนะ กลับมาได้นะครับเป็นราชวงศ์หมิงที่เป็นชนชาติฮั่นนะครับ หลังจากนั้นอีก300ปีครับก็โดนชนเผ่าที่เรียกว่าแมนจูครับที่เป็นชนเผ่าเร่ร่อนเหมือนกับมองโกเหมือนกับซ่งหนูนะครับเข้ามาในแผ่นดินใหญ่ที่มาจากแมนจูเรียนะครับเข้ามายึดราชวงศ์หมิงทำลายราชวงศ์หมิงไปได้หมดนะครับแล้วตั้งราชวงศ์หมิงขึ้นมาราชวงศ์ชิงขึ้นมาเพื่อเป็นราชวงศ์ของชนเผ่านอกด่านนะครับ ที่เป็นชนเผ่าแมนจูครับปกครองประเทศจีน267ปี จนซูสีไทเฮาล่มสลายจนกระทั่งถึงจักรพรรดิองค์ซ้ายของราชวงศ์ชิงก็คือปูยีครับ ไปดูหนังได้ครับนะฮะก็กลับไปที่แมนจูเรียครับไปเป็นจักรพรรดิของแมนจูกัวนะที่โดนญี่ปุ่นนะฮะชักใยอยู่เบื้องหลัง จนขึ้นมาสู่ที่เรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนยึดครองอำนาจได้ปี 1949 นะครับถึงจะสิ้นสุดนะครับในการที่จะดำรงความยาวนานของราชวงศ์ ศักดินาของจีนนะครับจนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้ผ่านไป120 ปีที่ผมพูดเนี่ยจากที่เรานับจากปี 1900 จนถึงปี 2020 โดยประมาณนะครับก็ผ่านไป120 ปีที่เป็นช่วงเวลา100 ปีแห่งความอัปยศของจีนนะครับเราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าประเทศจีนมีการโดนลุกรานจากต่างชาติที่เป็นเรียกว่าชนเผ่าป่าเถื่อนที่เป็นครั้งที่4ก็คือครั้งที่เรียกว่าจักรพรรดิราชวงศ์ชิงล่มสลายนั้นก็คือชนเผ่าป่าเถื่อนที่มาทางทะเลครับที่เขาเรียกว่าอ่างมอ <laughs> ในภาษาแต้จิ๋ว อ่างมอในภาษาแต้จิ๋วก็คือชนเผ่าป่าเถื่อนอีกชนหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าพวก ที่มาจากทะเลนะครับหยางเหยินในภาษาจีนกลางเขาก็เรียกว่าหยางเหยินก็คือพวกที่มาจากทะเลนะครับที่เป็นพวกผีทะเลนะฮะก็เรียกผีทะเลหยางกุ้ยนะก็ขึ้นมา ในเรือเดินสมุทรเรือปืนนะฮะเอาเรือปืนเข้ามายึดเกาะฮ่องกงนะครับในสงครามฝิ่นนะครับเข้ามายึดเซี่ยงไฮ้นะครับเข้ามาลุยถึงปักกิ่งเลยนะครับนั่นแหละครับคือการลุกรานจากชนเผ่าป่าเถื่อนครั้งที่4ของประเทศจีนนะซึ่งเราก็เห็นนะครับว่ามันมีความแตกต่างตรงที่ว่าทุกครั้งเนี่ยมันจะโดนลุกรานด้วยความประเทศจีนอ่อนแอนะครับแล้วก็โดนแบบเขาเรียกว่าอะไรยุคที่กรียุคอะประมาณ100ปีนะครับถึงจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้อย่าคิดว่าประเทศจีนจะยิ่งใหญ่ไปพันปีนะครับอีก100ปีข้างหน้าหรือ200ปีข้างหน้าก็ล่มสลายครับเอาผมตีไว้เยอะๆก็ได้300ปีก็อาจจะล่มสลายได้ครับแต่ตอนนี้มันเป็นช่วง สิ่งที่เรียกว่าสูงสุดของ การปกครองจีนก็คือหลังจากที่ได้ล่มสลายไป100 ปีแล้วเนี่ยตอนนี้เครื่องมันอยู่ที่จุดสูงสุดนะว่าประเทศจีนได้พัฒนาไปถึงเวลาที่เรียกว่าก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับ2จะท้าทายมหาอำนาจอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมครับเชื้อสายจีนเราจะเอาชนะพวกที่เป็นฝรั่งได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราคนเราที่อยู่ในเอเชียเนี่ยต้องเอาใจช่วยนะครับเพราะเราเป็นคนผิวเหลืองด้วยกันเนี่ยเราไม่ได้เป็นทาสฝรั่งนะครับเราไม่ได้ด้อยกว่าเขาตรงไหนนะครับฉะนั้นการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็เป็นศักดิ์ศรีเหมือนกันว่าคนเราเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกันนะไม่มีใครเหนือกว่าใครแล้วครับฉะนั้นการท้าทายอำนาจของมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยโดยจีนเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องเอาใจช่วยนะครับในการที่จะพูดว่าคนที่อยู่ในเอเชียเป็นคนพาดผีเหลืองนะครับที่มีศักยภาพในการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำของโลกได้นะครับเรามามองสิ่งหนึ่งก็ได้ครับว่าที่เราเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ท้าทายในเรื่องเทคโนโลยีของจีนมากๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับ J10 เครื่องบิน J10 นี่เป็นเครื่องยนต์เครื่องบินที่มีความหมายเป็นอย่างยิ่งในการที่เห็นเทคโนโลยีจีนนะครับแต่ก่อนไม่มีใครสนใจเครื่องบิน J10 เลยนะครับ หลังจากที่เครื่องบิน J10 เนี่ยสามารถเอาชนะเครื่องบินราฟาเอลของฝรั่งเศสนะที่ราคาแพงกว่า 4 เท่าเนี่ยอย่างที่ผมพูดนะ20 ล้านกับ 80 ล้านเนี่ยปรากฏว่า 80 ล้านนี่โดนถล่มเละเลยครับร่วงไป 3 ลำแล้วแถมเครื่องบินรัสเซียไปอีก 2 ลำนะโดยไม่ได้สูญเสียอะไรกับ J10 เลยมีคนถามมาเยอะครับว่าเรื่องเครื่องบินฝรั่งเศสทำไมสู้เครื่องบินจีนไม่ได้เครื่องบิน J10 เนี่ยเขาเรียกว่า Vigorous Dragon นะฮะคือมังกรทะยานฟ้าเนี่ยจีนใช้เป็นเครื่องยนต์เครื่องบินหลักของจีนนะฮะมีประมาณหลายร้อยลำนะครับ600 ลำนะฮะ แต่ว่าที่ปากีสถานใช้นี่เป็นรุ่น JF-17 นะฮะที่เขาผลิตออกมาเพื่อปากีสถานโดยเฉพาะแต่มีเครื่องยนต์ล็อตมีเครื่องบินล็อตหนึ่งครับที่เป็นเครื่องบินของจีนที่ซื้อมาล็อตแรกนะครับที่เรียกว่า J10C นะครับประมาณ 24 ลำเนี่ยเครื่องยนต์เครื่องบินรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เทียบได้กับ F-16 นะฮะ FA-16 ของสหรัฐนะฮะตอนนี้ไม่มีใครพูดว่า เฉินตู J10C เนี่ยสามารถยิงเครื่องบินรบราฟาเอลตกได้อย่างไรอันนี้เรามีคลิปให้ดูต่างหากนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทุกคนเริ่มเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของจีนในการที่จะสามารถนะฮะต่อกรกับเทคโนโลยีของตะวันตกได้สบายอาจจะยังไม่ได้ชนกับ F-16 โดยตรงนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเทคโนโลยีเดียวกันนะฮะ F-16 กับ J-14 เนี่ยซึ่งเป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่าละเป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ 3 กับรุ่นที่ 4 นะครับไม่ใช่รุ่นที่ 5 นะครับรุ่นที่ 5 ยังไม่ได้รบกันเลยนะครับตอนนี้รุ่นที่ 5 ก็คือของสหรัฐคือ F-22 แล้วก็ F-35 นะของจีนก็มี J-20 กับ J-10 นะฮะที่เป็นรุ่น 4 นะฮะ รุ่น 5 ก็เป็น J-35 นะครับความสำเร็จของ J-14 ซึ่งเป็นรุ่นที่ 4 เนี่ยทำให้ ความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ